สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้หลิมจะมาแนะนำในเรื่องของรูปทรงรองเท้าแบบไหน ที่จะเหมาะกับรูปเท้าของเรา ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่าลักษณะเท้าของเราเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม ลักษณะเท้าแบบไหนนะคะ ก็ในโลกใบนี้มันก็จะมีลักษณะเท้าใหญ่ๆอยู่สามกลุ่มนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแรก นิ้วโป้งยาวกว่านิ้วอื่นเลย นิ้วที่เหลือก็จะมีความยาวที่ลดหลั่นกันลงมานะคะก็จะเป็นชื่อหยิบจริงๆไม่ต้องจำเรื่องชื่อก็ได้ค่ะแต่ให้เรารู้ว่าเท้าเราอยู่ในรูปแบบลักษณะไหนนะคะ อันที่สองก็คือ นิ้วอย่างน้อยสามนิ้วแรกที่มีความยาวที่ใกล้เคียงกัน ส่วนนิ้วอื่นก็จะมีความยาวที่ลดหลั่นกันลงมานะคะ แล้วก็แบบเท้าในลักษณะสุดท้าย จะเจอไม่บ่อยแต่ก็ยังมีเจอกันอยู่บ้างนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ นิ้วชี้ที่ยาวกว่านิ้วอื่นๆเลย <coughs> แล้วก็นิ้วอื่นก็จะมีความยาวที่ลดหลั่นกันลงมานะคะ ลักษณะเท้าเราจำเป็นต้องรู้เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเลือกรูปทรงรองเท้าใช่ไหมคะ เราต้องเลือกรูปทรงรองเท้าที่ ปลายของรองเท้าเนี่ย ส่วน ต้องมีส่วนที่ ทำให้นิ้วที่ยาวที่สุดของเราเนี่ยเหยียดออกไปได้ งงไหมอ่ะงั้นมาดูดูรูปแบบ ทรงรองเท้าที่เจอกันในใน ในตลาดก่อนละกันนะคะ ส่วนใหญ่ เนี่ยจะเจอกันอยู่เนี่ยห้ากลุ่มเนี้ย นอกเหนือจากนี้มันก็มีอยู่แหละ แต่เนี้ยหลิมเอามาให้รู้จักกันคร่าวๆแล้วกันนะคะ แบบแรกก็จะเป็นในลักษณะหัวแหลมหน้ากว้างหน้าแคบอะไรก็มีแต่หลิมไม่ได้โชว์ในส่วนของหน้าแคบไปนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นหัวเรียว แล้วก็ลักษณะข้างล่างก็จะเป็น ลักษณะหัวเรียวเฉียงเนี่ย แล้วก็หัวมนหรือหัวกลม แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นหัวตัดนะคะ ก็มาดูกันว่าลักษณะเท้าแต่ละอันเหมาะกับรูปทรงรองเท้าแบบไหน อันแรก นิ้วโป้งยาวที่สุด นิ้วอื่นก็ยาวลดหลั่นกันลงมา เขาจะเหมาะกับรูปทรงรองเท้าที่เป็นหัวตัด หัวกลมหรือหัวมนนะคะ แล้วก็ หัวเรียวแบบเฉียงๆอย่างนี้ ที่หลิมบอกว่าต้องเลือกรองเท้าที่มีลักษณะ ความยาวเนี่ย ให้นิ้วเท้าที่ยาวที่สุดเหยียดออกมาได้ ก็คืออย่างนี้นะคะ อย่างหัวตัดนิ้วโป้งก็เหยียดได้ถูกไหม หัวกลมหัวมนก็เช่นกัน แล้วก็หัวเรียวเฉียงเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่ส่วนตรงนี้ให้นิ้วชี้ออกอ่านิ้วโป้งเราเหยียดออกไปได้ อันนี้ก็รูปแบบรองอ่าลักษณะรองเท้าที่เหมาะนะคะ ตัวอย่างที่เป็นของจริง ก็จะเป็นนี้ หัวตัดเห็นไหมหัวตัด อันที่สอง หัวกลม หัวกลม ลักษณะหัวมนนี่หัวมน ส่วนหัวเรียวเฉียงไม่มีตัวอย่าง อ่ะมาดูอันต่อไปนะคะ ลักษณะของเท้าที่มีนิ้วอย่างน้อยสามนิ้วแรกยาวที่สุดแล้วนิ้วอื่นความยาวลดหลั่นกันลงมาเขาจะเหมาะกับลักษณะรองเท้าที่เป็นหัวพาดหัวมนหรือหัวกลมนะคะ หัวแหลมเฉียงจะใส่ไม่ได้เพราะว่าเขาจะติดติดในส่วนของนิ้วชี้กับนิ้ว อ่า ที่ความยาวใกล้ๆเคียงกับตัวนิ้วโป้งนะคะนิ้วชี้นิ้วหนักนิ้วกลางเนี่ยค่ะ เขาจะไม่เหมาะ อ่าลูกเท้าสองแบบเขาไม่สามารถที่จะ จะใส่ รองเท้าในลักษณะของหัวแหลมหรือหัวเรียวได้เพราะว่า มันจะทำให้นิ้วนิ้วที่ นิ้วที่ยาวเนี่ย นิ้วโป้ง กับนิ้ว อื่นๆที่ยาวเนี่ยมันเหยียดออกไปไม่ได้มันจะถูกถูกงอเข้าด้านในอะค่ะมันจะทำให้เกิดแรงกด แรงกดของฝ่า แรงกดของด้านข้างที่มาก เนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาลักษณะ เท้า นิ้วหัวแม่โป้งเอียงเข้าด้านใน เนื่องจากใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะ หรือว่าหน้าแคบเกิน ค่ะแล้วก็ จริงๆคือ รองเท้าที่ที่หลิม แนะนำมันควรจะเป็นแบบรองเท้าส้นเตี้ยเนาะที่จะใส่กันแต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องใส่ส้นสูงเนี่ยก็ควรจะมีรองเท้าที่สับเปลี่ยนกันเพราะว่าความสูงของของรองเท้าเนี่ยมันจะเพิ่มแรงกด ตรงส่วนด้านข้างทำให้เกิดปัญหา นิ้วเท้านิ้วหัวแม่เท้าเบียดเบียดเข้าด้านในเนี่ยมากขึ้น ส่วนลักษณะเท้าที่แบบสุดท้ายอันนี้เขาจะมีความพิเศษนิดนึง คือนิ้วชี้ยาวกว่าชาวบ้านเขาเลย ลักษณะเท้าอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะใส่รองเท้าที่เป็นหัวเรียวหัวแหลมได้แต่ต้องมีด้านข้างที่กว้าง อย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่า โดยจริงๆแล้วคือถ้าถ้าความยาวของของรองเท้าที่ เอ่ออันนี้หลิมพูดในคนที่มีลักษณะเท้าปกติแต่ว่ารูปนิ้วเท้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเบอร์รองเท้าที่เท่ากันเนี่ยความยาวของ ของหัวตรงเนี้ย ถ้าเป็นในรูปทรงอื่นเนี่ยเขาจะมีความยาวที่น้อยกว่า อันนี้คือเบอร์ที่เท่ากันนะคะ เลยทำให้นิ้วชี้ในส่วนตรงเนี้ยมันเหยียดออกไปไม่ได้ พอเหยียดออกไปไม่ได้ปุ๊บ หรือว่าเหยียดออกไปแล้วมันมันเหลือเนื้อที่ที่น้อยมากเนี่ย เขาจะเกิดปัญหา ปัญหานิ้ว ในลักษณะของ นิ้วหงิกงอ เนื่องจาก ความยาวของรองเท้าที่ไม่มากพอ ทำไมถึงเป็นกับกับเอ่อเท้าลักษณะนี้ มากกว่าลกรูปเท้าอื่น เพราะว่า โดยปกติแล้วถ้า เอ่อเวลาที่เราก้าวเดินเงี้ยก้าวก้าวทีละก้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะ นิ้วแรก ที่สัมผัสพื้นจะเป็นนิ้วที่รับแรงกด รับแรงกด น้ำหนักเนี่ย มากที่สุด ถ้ารูปแถบเท้าอื่นเนี่ยจะเป็นนิ้วโป้งถูกไหม แต่ว่านิ้วเท้า ที่มีความยาวอย่างเงี้ย นิ้วชี้ยาวอย่างเงี้ย นิ้วชี้จะเป็นตัวเป็นนิ้วที่โดนแรงกด มาก ที่สุด พอนิ้วชี้โดนแรงกดมากที่สุด นิ้วชี้เขาอ่อนแอกว่านิ้วโป้ง คือความแข็งแรงไม่เท่ากัน เขาก็จะเกิดปัญหานิ้วหงิกได้ง่าย ถ้ารองเท้าความยาวไม่มากพอ หรือมีหัวรองเท้าที่แบนกดลงไปนะคะ แล้วก็ความสูงของส้นรองเท้าก็ทำให้เกิดปัญหา อย่างนี้ได้เช่นกัน คือมันจะยิ่งเพิ่มแรงกดปลายนิ้วที่มาก แล้วก็ทำไมหลิมถึงบอกให้เลือกเป็นในลักษณะของหัวแหลมหรือหัวเรียวที่มีหน้ากว้าง เพราะว่า นิ้วลักษณะของเท้าอย่างเงี้ย เขาไม่ได้มีแต่ปัญหาของนิ้วที่ยาวกว่าชาวบ้านเขาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าความกว้างของรองเท้าที่ไม่มากพอ มันก็จะทำให้เกิดปัญหานิ้วโป้ง เอียงเข้าด้านในได้เช่นกัน แล้วก็ เพื่อนๆอาจจะงงไหมหัวแหลมแต่หน้ากว้างมันเป็นยังไง อาจจะงง เดี๋ยวมีภาพให้ดู นี่ไง เห็นไหมนี่ก็แหลมทั้งคู่เลยนะแหลมทั้งคู่เลยแต่ความกว้างด้านข้างของเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้เขาจะแบบ แหลมแบบ เข้าเลยเนี่ยเอียงเข้าไปอย่างนี้เลย แต่ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยที่เขาเป็นแหลมแต่หน้ากว้างเนี้ย เขาจะมีความป่องตรงด้านข้าง เห็นไหม ลักษณะของเท้าเรา เวลาเราใส่ลงไปเนี่ย ถ้าหน้าแคบปุ๊บ นิ้วมันจะโดนห่อไว้อย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะเกิดแรงกดที่มาก ทำให้เกิดปัญหานิ้วโป้งเอียงหรือกระดูกงอกด้านข้าง ส่วนถ้าเป็นหน้ากว้างมีป่องตรงเนี้ยก็จะทำให้ ตรงส่วนเนี้ยโดนแรงกดที่น้อยลง ตัวอย่างของจริง หัวแหลมทั้งคู่ นี่หัวแหลมทั้งคู่เห็นไหม แต่ด้านเนี้ยคือ หน้ากว้าง อันเนี้ยหน้าแคบ หน้ากว้างอย่างที่ผมบอก ตรงเนี้ยเขาจะมีความป่องนะ ป่อง ส่วนตัวเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยแคบ เห็นปะ ก็เนี่ยลักษณะเท้ารองเท้าที่หลิมแนะนำก็คือจะเป็นตัวที่มันมีความกว้าง ช่วย ก็ปัญหาของ การเลือกรองเท้าที่เหมาะ กับรูปเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาในเรื่องของอุ้งเท้า หรือว่าความกว้างของเท้าที่มากกว่าปกติก็จะใช้ในหลักเกณฑ์ที่หลิมบอกไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า เรามีรูปเท้าที่ มีรูปเท้าที่กว้างกว่าปกติเนี่ย มีความกว้างของ ของเท้าเนี่ยที่มาก เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกรองเท้าที่มีความกว้างของด้านข้างที่พิเศษ อืม หรือว่ามีความ สูงของหลังเท้าที่มาก ก็จะต้องเลือกรองเท้าที่มีความ ความโหนกเนี่ยเขาเรียกความโหนกที่มากกว่าปกติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของอุ้งเท้าที่ไม่ เอ่อที่ผิดปกติก็คืออาจจะเป็นเท้าแบน เท้าแบนคืออะไร เท้าแบนคือไม่มีเวลาเราเหยียบไปพื้นเนี่ย มันจะไม่มีร่องตรงตรงส่วน มันจะไม่มีร่องร่องเท้าส่วนเนี้ย ไม่มีเหยียบแล้วแบนกับพื้นไปเลย อันนี้เขาเรียกเท้าแบน อ่า แล้วก็อันที่สองคือ แบนก็มีปัญหาใช่ไหม ถ้าโก่งก็มีปัญหาเช่นกัน ถ้าแบบอุ้งเท้าที่มีลักษณะที่เว้ามากกว่าปกติเนี่ย เขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเดินเช่นกัน ถ้ามีปัญหา ของอุ้งเท้าเนี่ยควรจะมีในเรื่องของแผ่นที่รองรับเฉพาะแผ่นที่เขา support พิเศษสำหรับปัญหาเท้าพวกนี้เข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่า ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของอุ้งเท้า ที่ไม่เหมือนปกติเนี่ย การใช้ รูปแบบของเท้าที่แนะนำไปอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้ ได้ครบ ก็อาจจะแบบเอ๊ะทำไมไปใส่แล้วยังเกิดปัญหาขึ้น คือส่วนหนึ่งคือ ตัวรองรับข้างในไม่ support พอ การเดินเราจะไม่เหมือนคนปกติ เพราะว่าถ้าเป็นอุ้งเท้าที่ผิดปกติใช่ไหมคะ เขาจะไม่เดินตรงนะ จะเดินแบบบิดออกบิดออกเนี้ย หัวรองเท้ายังไงก็ต้องโดนเสียดสีแน่นอนค่ะ เขาก็จะเกิดปัญหาขึ้น การแก้ก็อย่างที่หญิงบอกคือหาแผ่นรองที่เหมาะสมกับ ปัญหาอุ้งเท้านั้นๆนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้หลิมสรุปให้ฟัง อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนเลยว่า เรามีรูปเท้าที่เป็นแบบไหน รูปแบบแรก นิ้วโป้งยาวที่สุด นิ้วอื่น ความยาวลดหลั่นกันลงมา อันนี้เราใส่รองเท้าที่เป็นในลักษณะของ เอ่อหัวตัด หัวมน หัวกลม หรือหัวเรียวแบบเฉียงๆได้ อันที่สอง ลักษณะของนิ้วเท้าที่มีลักษณะสามนิ้วเท้าแรก อย่างน้อยสามนิ้วเท้าแรก ยาวใกล้ๆกัน แล้วนิ้วอื่นมีความยาวที่ลดหลั่นกันลงมา ก็จะใช้รองเท้าในรูปแบบของหัวตัด หัวมน หัวกลมได้ แล้วการสุดท้ายคือ นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วอื่นๆ อันนี้เขาก็จะใส่รองเท้าลักษณะหัวเรียว หรือหัวแหลมที่มีลักษณะป่องด้านข้างได้ โดยที่ ลักษณะเท้าที่หลิมบอก ก็จะ ยึดในคนที่ปกติไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของอุ้งเท้า หรือความกว้างของเท้าที่มากกว่าปกตินะคะ ถ้าในเรื่องของปัญหาต่างๆอย่างเงี้ย ก็ ลองปรึกษากันเข้ามาได้ ยังไงถ้าหลิมสามารถที่จะแนะนำอะไร ให้กับทางทาง เพื่อนๆได้ก็ยินดีค่ะ ยังไงถ้าสนใจ หรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลิมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หลิมด้วย ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ